สนับสนุนโดย Olay Natural White ผลิตภัณฑ์ Rejoice แอมบิเพอร์คาร์ นิชดาธานี ตอนนี้ก็ได้เวลาตัดสินภารกิจของทูตสาวตัวแทนชุมชนทั้ง ห้า คนแล้วครับ ใครจะได้อยู่ต่อในบ้านบันดาลฝัน เราไปลุ้นกันเลยครับ
ตลอดสี่สัปดาห์ที่ผ่านมา สัปดาห์นี้พวกคุณทำให้ผม ภูมิใจมากยิ่งขึ้น ทุกภารกิจที่ผ่านมาจะถูกให้คะแนนโดยนักสรรหา รวมถึงภารกิจในสัปดาห์นี้ การแสดงโชว์นอกสถานที่ต่อหน้าสาธารณชน ก็จะถูกให้คะแนนเช่นเดียวกัน
ค่ะวันนี้ตั้งแต่ผบ.น็อตเข้ามานะคะ สิ่งที่เราเห็นเลยก็คือกล่องกล่องคะแนนของแต่ละคนทั้งห้าคน เราเริ่มรู้สึกแล้วว่าวันไหนที่มีกล่องแสดงว่าต้องมีคนออก
ดิบอกตรงๆว่าในห้าคนนี้ค่ะดิไม่อยากให้มีใครออกเลย
และชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้ ขอให้ มายืนหน้ากล่องของตัวเอง เพราะคุณจะได้อยู่เพื่อสานฝันต่อไปและสำหรับคนแรกที่จะได้อยู่เพื่อสานฝันต่อไป คือ หมายครับ และสำหรับคนที่สอง ที่จะได้อยู่สานฝันต่อไปคือ ดิสครับ ในสามคนนี้ จะมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้อยู่สานฝันต่อไปในบ้านบันดาลฝันแห่งนี้ และอีกสองคน จะต้องหยุดความฝันลงแต่เพียงเท่านี้ และสำหรับคนสุดท้ายที่จะได้อยู่เพื่อสานฝันต่อไปคือ โยวาครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสามคนนะครับ ที่ได้อยู่สานฝันต่อไปในบ้านบันดาลฝันแห่งนี้ช่วงเวลานี้ผมขอให้คุณทั้งสาม ขึ้นไปรอบนห้องครับ เอาละครับ ผมอยากให้พวกคุณทั้งสองคน จดจำช่วงเวลาดีๆตลอดสี่สัปดาห์ที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครและเกิดขึ้นในบ้านบันดาลฝันแห่งนี้ที่ผ่านมา พวกคุณทั้งสองทำให้ผมทำให้คนดูทางบ้านทำให้คนในชุมชนของคุณและรวมทั้งตัวพวกคุณเองสองคนภูมิใจมากในสิ่งที่คุณทำเพราะฉะนั้น ผมจึงอยากให้โอกาส คุณ คนใดคนหนึ่ง ได้มีโอกาสที่จะสานฝันต่อไปในบ้านบันดาลฝันแห่งนี้แต่พวกคุณจะต้องถูกคัดเลือกโดย เพื่อนทั้งสามของคุณที่เข้ารอบไปก่อนหน้านี้แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมอยากให้คุณพักผ่อนและทำใจให้สบายเพื่อรอผลตัดสินจากเพื่อนคุณทั้งสามคน
สนิททั้งคู่ แล้วตอนนั้นทั้งพี่มาโยวาดีด มองหน้าแล้วก็แบบ คิดคิดหนักอะค่ะไม่รู้ว่าเราจะเลือกใครกดดันมากนะตอนนั้น
หนูก็เตรียมใจไว้ก่อนอะในใจก็คิดว่าอาจจะเป็นหนู
ค่ะ ตอนแรกไม่ได้คิดไว้เลยค่ะ เพราะว่ารู้ว่าน้องๆ แล้วก็มายอะลำบากใจ
ดิว่ามีคนที่ดิดเลือกก็แหละ เขียนเลย
มีแล้วไม่เชื่อว่าดิดมีแล้วในใจใช่ไหม
เอาละครับ และผลคะแนนโหวต จากเพื่อนคุณทั้งสามคนอยู่ในกล่องตรงหน้านี่ผมแล้ว คุณสองคน พร้อมที่จะฟังความจริงแล้วหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
สำหรับคะแนนแรก น้ำฝนครับ และสำหรับคะแนนต่อไป แอนนาครับ เหลืออีกเพียงหนึ่งคะแนนเท่านั้น ที่จะเป็นคะแนนตัดสินว่าใคร จะได้อยู่สานฝันในบ้านบันดาลฝันนี้ต่อไป และสำหรับ คะแนนตัดสินนี้ ให้กับ แอนนาครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ณวินาทีนั้นคือพี่ไมค์ร้องไห้เพราะว่าพี่ไมค์กับพี่ฝนนอนนอนห้องเดียวกันมาตลอด พี่ไมค์พูดอะไรไม่ออกหนูตอนนั้นหนูหนูอยากจะระบายอะไรออกมาเยอะแยะแต่หนู หนูพูดอะไรไม่ออกเสียใจนิดนึงที่ต้องมีคนหนึ่งเดินออกจากบ้าน ทั้งๆที่ทุกทีอยู่ด้วยกัน
ที่ผ่านมาผมอยากให้คุณภูมิใจในตัวเองภูมิใจในชุมชนบ้านเกิดของตัวคุณ ผมเป็นกำลังใจให้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หนูอยากจะบอกพี่ฝนว่าพี่ฝนเป็นคนที่มีความสามารถมากเป็นพี่สาวที่ดีเป็นคนน่ารักยิ้มแย้มอ่อนหวาน
ก็คือหนูจะบอกพี่เขาว่า สิ่งที่เขาเป็นนะคะคือเป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วหนูเชื่อว่าทุกคนจะต้องหลงเสน่ห์ของพี่เขา
อยากจะขอโทษนะคะที่ไปสานฝันต่อไม่ได้ แต่ก็จะเอาความรู้ที่ได้จากประสบการณ์ที่กรุงเทพกลับไปพัฒนาบ้านตึกของเราค่ะ อยากจะบอกพ่อแม่นะคะว่าหนูขอโทษ ที่หนูทำไม่สำเร็จตามที่พ่อแม่คาดหวังไว้ แต่ยังไงหนูก็จะกลับไปเจอหน้าพ่อแม่แล้ว แล้วหนูก็อยากจะบอกว่าหนูรักแล้วก็เคารพเสมอค่ะ
จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับภารกิจของสัปดาห์ที่สี่ในกรุงเทพมหานครและบททดสอบที่ยิ่งใหญ่นี้ เป็นการชี้วัดความสามารถของพวกเธอแต่ละคนผ่านสายตาของคนไทยทั้งประเทศ และก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้อยู่สานฝันต่อ และต้องขอแสดงความเสียใจ ที่ความฝันของใครบางคน จะต้องหยุดลงแต่เพียงเท่านี้มาตามลุ้นกันว่าสาวงามทั้งสี่คนจะต้องเจอกับบททดสอบอะไรและพวกเธอจะฝ่าฟันมันไปได้อย่างไรติดตามชมได้ในสัปดาห์หน้ากับรายการ Miss Country Girl Thailand ที่จะเคียงข้างทุกฝันปั้นให้เป็นจริงสนับสนุนทุกความฝันโดย Rejoice และ Olay สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ลุ้นรางวัลกับ Miss Country Girl Thailand มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสามแสนบาทเพียงซื้อผลิตภัณฑ์ พี แอนด์ จี ที่ร่วมรายการครบ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป เขียนหมายเลข Miss Country Girl ที่คุณชื่นชอบลงบนใบเสร็จพร้อมเขียนชื่อที่อยู่ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสาม กรกฎาคมนี้เท่านั้น